ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยมีการลงพื้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับมีการขับเคลื่อนอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์กำชับคนของกระทรวงมหาดไทยต้องทำงานด้วยใจสร้างสุขประชาชนอย่างยั่งยืนครับ ที่ว่าการอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ตรวจติดตามภายใต้โครงการอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการครับโดยมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนำหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและก็คณะทำงานเชนเฟอร์ขออภัยฮะคณะทำงาน Change for Good ของกระทรวงมหาดไทยร่วมรับมอบนโยบายด้วยครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าสิ่งสำคัญที่ต้องอยู่ควบคู่กับการทำงานได้ตลอดเวลานะครับนั่นก็คืออุดมการณ์ที่ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งใดครับเราสามารถนำอุดมการณ์นั้นมาเป็นคำขวัญเชิญชวนให้กับคนในองค์กรนะครับมีแนวทางในการทำงานในทิศทางเดียวกัน นอกจากนี้นะครับยังเน้นการบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้ง 7 ภาคีครับประกอบด้วยภาครัฐภาคผู้นำศาสนาภาควิชาการภาคเอกชนภาคประชาชนภาคประชาสังคมและภาคสื่อมวลชนเพื่อสร้างชุมชนตำบลที่เข้มแข็งยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในทุกมิติอย่างยั่งยืนครับ